อ่าคลิปนี้เรามาลอง B แอนด์ ดับเบิลยู ซึ่งไม่ค่อยได้ลองนะฮะ B แอนด์ ดับเบิลยู ที่เป็น Tower ขนาดนี้ ส่วนใหญ่จะลองลูกเล็กๆนะฮะ
ใช่
บี แอนด์ ดับเบิลยู Bowers and Wilkins นะฮะเนี่ย นี่ Bowers and Wilkins นะฮะนี่ B แอนด์ ดับเบิลยู ย่อมาจากตัวนี้นะ นี่นะฮะลูกเล็กก็มีเนาะ ลูกเล็กก็มีเยอะนะฮะแต่อันนี้เป็นลูกใหญ่นะ นี่นะครับ ดอกนะฮะ อันนี้ฮะ
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทโอ้โหถือว่าถูกนะฮะเพราะลูกใหญ่ขนาดนี้นะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ โอ้โหเนี่ยเสียง โอ้โหฝาสวยด้วยนะฮะ คลาสสิกมาก
ร้าน เค เค เครื่องเสียง Vintage นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับมิตรรักแฟนเพลงที่ชอบ ฟังเพลงนะฮะแล้วก็ชอบแนวเสียงรุ่นเก่าๆนะอย่างเงี้ยนะฮะ ยังให้คุณภาพเสียงได้ ได้เป็นอนาล็อกอยู่นะฮะ ทั้งร้านก็มีขายทั้ง รีซิฟเวอร์ ทั้งแอมป์ทั้งลำโพงนะฮะ
อันนี้เป็นโมเดลไหนครับพี่
เอ่อ ดี เอ็ม หกห้าศูนย์ครับ
ดี เอ็ม หกห้าศูนย์
ใช่
นะฮะ โอ้โหเสียง นี่ไม่มี sub นะฮะไม่ใช่ซ่อน sub ที่ไหนนะออกมาจากตัวมันเพียวๆนะฮะ โอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ บี แอนด์ ดับเบิลยู ตัวนี้ โอ้ลำโพงสวยสมบูรณ์มากเลยนะฮะ ฟังแน่นนะฮะแน่นอันนี้เราใช้เครื่องเล่นตัวนี้นะฮะ ก็คือเปิดแฟลชไว้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงนิดนึง เสียงนี้แค่นิดเดียวนะฮะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นะฮะเสียง ไอ้ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน นะฮะเครื่องเล่นนะฮะ ส่วนเครื่องเล่นตัวนี้อ่ามีพี่เขาจองไปแล้วนะฮะอันนี้เราขออนุญาตใช้เฉยๆนะฮะใช้ลองเสียงดูใส่แผ่นนะฮะตัวนี้ตัวนี้เป็นแอมนะฮะเป็น integrate เนาะ อ๋อ ตรงนี้มันมีสวิตช์ซ้ายขวาด้วยเนี่ยฮะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ balance นะ
balance เนาะ
ปรับ balance ซ้ายขวา
สวิตช์ซ้ายขวาเฉยๆ โอ้สวยนะตัวนี้ ตัวนี้มีประวัติไหมฮะพี่
อืมต้องค้นดูใน Google ดูนะ
เนาะ โอ้โห ยี่ห้อนี้ ของที่ไหนครับ ยี่ห้อ
Accuphase เป็นของญี่ปุ่นนะฮะเป็น
ของญี่ปุ่นนะเป็น
high-end ญี่ปุ่นเลย
high-end ของญี่ปุ่นเลย
ใช่ นักเล่นรู้จักดีครับ
ฮะ
Accuphase นี่นะฮะ
โอ้สวยนะฮะ มีทั้งนี้ทั้ง
ใช่
อืม เสียงออก เนี่ยถ้าสนใจนะฮะ ทั้งแอมป์ทั้งลำโพงนะได้หมดนะฮะ
ทีนี้เรามาจับมาจับ
เทียบ
match ระหว่างลำโพงเราก็เลือกดูว่าเราชอบคู่ไหนอะ
จับ ฮะแต่ที่จริงแอมป์เนี่ยเล่นได้กับลำโพงทุกตัว เมื่อกี้ก็ลอง เจ บี แอล ไป
ใช่ลองดู
นะฮะลำโพงนี้ก็ลองกับแอมป์ได้ทุกตัว
ใช่ฮะ
นะฮะ มาลองเสียงได้เลย
ครับลองดูฮะ
นะฮะเสียงทุกตัว
ไอ้พวกนั้นขายไปหมดนะพวกโรเจอร์โรเจอร์
อ๋อ ลำโพงจตุรเทพ
ไม่เหลือขายไปหมดแล้ว
ตัวเล็กๆนะ
อ่า
หมดแล้ว
หมดแล้วขายไปหมดแล้วครับพวกนั้น
ฮะ
โรเจอร์ก็เสียงดีวันนั้นลูกค้ามาลองกับไอ้นี่มาลองกับ
ใช่
Accuphase ก็เพิ่งซื้อไปเมื่อวันวันจันทร์มั้งเออ
ฮะ ก็ไปเรียบร้อย
โรเจอร์ก็ ใช่โรเจอร์กับ Accuphase ก็เสียง match กันดีฮะฟังดูใช้ได้
ฮะ ชุดนั้นเท่าไหร่ประมาณเกือบแสน
ผมขายไปแสนหนึ่งอ่ะ
แสนหนึ่ง
ใช่
โอ้ เรียบร้อย
เพราะลำโพงก็หกหมื่นเก้าแล้วอะ
นะฮะ ใช่ นะ แล้วลำโพง ลำโพงลูกเล็กนะฮะ ลูกเล็กแต่ไม่ส่ง <laughs> นะ
มาเอาเองมาเอาเอง
เพราะว่าราคาสูงไป
เออแนะนำให้มาเอาเองมา
นะ นะฮะ บางทีขนส่งเนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่คุณภาพ เอ้ย อยู่ที่ราคาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
บางทีบอกว่าลูกเล็กๆส่งไหม ถ้าเกิดราคาสูงมากๆก็ไม่คุ้มเนาะ
โอ้ไม่เอาไม่คุ้มอ่ะ
สี่ห้าหมื่นนี้ไม่ไหวเนาะ
ครับไม่ไหว
เกิด มีปัญหานิดเดียวนะฮะ
ใช่
ไม่คุ้มเลย
ใช่
แต่ถ้าอยากให้ส่งจริงๆก็ได้ พี่เหมารถให้
ใช่ผมเหมารถไปดีกว่าแต่ให้ส่งเอกชนพวก
นะฮะ อ่า
เอกชนทั่วไปผมไม่กล้าส่งให้ฮะเพราะว่า
ฮะ ก็เป็นในลักษณะเหมาไปก็ราคานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แพงมาก
ไม่ได้แพงมากครับ
นะฮะ
วันนี้ก็ไปส่งชุดนี้นะฮะ แอล หนึ่งหนึ่งสองกับปี
ฮะ
Tower Accuphase ก็ไปพิษณุโลกแล้ว
ฮะ
เครื่องแรงเครื่อง
ตกตกประมาณเท่าไหร่ฮะเหมาไปเนี่ย
พิษณุโลกนี่ผม เอ่อเข้าไปสามพันห้านะ
สามพันกว่าบาท โอ้โห สามพันกว่าบาท ถูกนะครับ ผมว่าถูกนะ
ใช่
ถ้าเกิดไปส่งกับขนส่งทั่วไปเนี่ย อาจจะเสียหายมากกว่านั้น
คือคือถ้าเกิดมันส่งเอกชนทั่วไปก็ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาทแต่
อ่าห้าร้อยกว่าบาท
แต่ว่ามันไม่คุ้มอะครับ
แต่เขาไม่รับประกันไงฮะ
ใช่ไม่คุ้มอะฮะ
เนาะ เสียมามันไม่คุ้มนะฮะ
ใช่
เพราะเครื่องเสียงบางทีชุดหนึ่งเป็นแสนเนาะ
ใช่ครับ
ชุดหนึ่งถึงห้าหกหมื่นเนี่ย
ใช่
นะ สามพันกว่าบาทเอง แต่ได้
ใช่
ได้ ได้ของชัวร์ๆแน่นอนแล้วรถ
ใช่ใช่
รถไปจากร้านต่อเดียว จากร้านออกจากร้านขนขึ้นรถนี่ปุ๊บ
ใช่
วิ่งที่เดียวเลย ไม่ ไม่พักที่อื่น
ใช่ใช่ไปไปถึงไปถึงที่ลงเลยอ่ะ
ไม่แวะที่อื่น
ใช่ไม่ลงเลย
นะอย่างนี้ชัวร์กว่านะฮะ ได้คุณภาพกว่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าราคามันสูงนะฮะ ราคาหลักหลายๆหมื่นหลายแสนเนี่ยไม่ไหวเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปถ่ายหลังลำโพงให้นะฮะนี่ตาม ตามสไตล์นะฮะ ก็คือถ่ายหน้าลำโพงแล้วต้องถ่ายหลังลำโพงให้ดูด้วยนะฮะจะได้ สมาชิกจะได้เห็น นี่นะฮะ บี แอนด์ ดับเบิลยู นี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะจะไม่ค่อยมีตามีอะไรเนาะจะอยู่หน้าหมดเลย นี่นะฮะ นี่เป็น นะรูระบายลมนะฮะซับข้างหลัง โอ้เสียงแน่นดีจัง นี่นะตัวเล็กก็มีนะฮะถ้าใคร อยากประหยัดเนื้อที่นะฮะเสียงดีๆตัวเล็กก็มีตัวเล็กนี่เท่าไหร่นะครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ใช่
นะฮะ โอ้ ราคาใกล้ๆตัวใหญ่เลยเนาะ
ใช่
โอ้แต่ดูข้างหลังเขานะมีมีการเอานี้ออกด้วยนะฮะใช่ไหมฮะมีการดึงซับออกได้ด้วยระบายลมได้ด้วยหรือจะปิดได้ด้วย
ไม่จำเป็นต้องปิดก็เปิดได้
ปิดเปิดได้นะฮะให้มันเคลียร์เนาะ นี่โอ้โหนี่นะฮะ โมเดลนี้มาลองเสียงได้เลยนะฮะ ที่นี่ลองได้ทุกตัวนะฮะไม่ต้องห่วง ฟังเสียงก่อนนะฮะถ้าอยากได้ค่อยมาเอาเนาะ ชอบแล้วค่อยว่ากันนะฮะ แต่ว่าโทรนัดก่อนนะฮะ โทรนัดนิดนึง เพราะว่าบางทีพี่กรกฎไปส่งของให้ลูกค้านะฮะโอ้โหนี่ดูดูดอกลำโพงนะ หกร้อยซีรีส์นะตัวนี้
ชอบเพลงนี้จังเลยเพลงเพลงหนึ่ง เป็นเพลงดี
เสียงดีนะเสียงนะทั้งทั้งกลองทั้งเบสออกในแล้วออกแนวแจ๊สด้วยนะ ออกแนวบลูนิดๆบลูแจ๊สหน่อยๆแบบกำลังดีนะครับเพลง ฟังสบาย นี่นะฮะ เสียงดีนะเสียงดีทุกตัวเลยเนาะฟังตัวไหนก็เสียงดีหมด เนื้อที่เนื้อที่ก็ประมาณห้องโถงที่บ้านนะเนาะประมาณเนี้ยนะบ้านเรา
ประมาณนี้ครับที่บ้านเราประมาณนี้
แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรนะแผ่นซับเสียงอะไรมากมายเลยเนาะ
พื้นธรรมดาพื้นที่ธรรมดา
เป็นธรรมดาธรรมดาเลยนี่นะฮะมีกระจกอะไรธรรมดาเลยไม่ใช่ว่ามี พวกแผ่นซับเสียงแผ่นอะไรทำให้เสียงดีขึ้นเนาะ เหมือนบ้านนะปกติเลยนะฮะ